จริงๆ ออกเยอะแต่เหงื่อออกน้อยผอมกว่าอีก เพราะว่าการที่เราเหงื่อออกอ่ะมันแปลว่าร่างกายต้องการขับความร้อนออกมาจากร่างกายนั่นเอง กระแสเลือดของเรานะคะ มันจะมีน้ำตัวหนึ่งที่ชื่อว่า plasma volume มันจะเป็นตัวช่วยในการขับความร้อนของเราออกมาจากทางเหงื่อนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าน้ำตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในกระแสเลือดของเรา มันยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆ ร่างกายเราจะพยายามดึงน้ำออกมาจากกล้ามเนื้อ แล้วก็อวัยวะภายในออกมาเพื่อที่จะจัดการกับความร้อนในร่างกายนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่ายิ่งเหงื่อออกเยอะ จากการที่เราคิดว่าเราต้องเหงื่อออกเยอะๆ เราก็เลยไม่เปิดแอร์ออกกำลังกาย อันนี้ค่ะ มันจะทำให้ยิ่งเหนื่อยกว่าเดิม เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเสียเหงื่อ อย่างที่สองพลาสมาน้ำในกระแสเลือดของเราลดลงแล้วอ่ะ มันทำให้หัวใจของเราอะค่ะทำงานหนักขึ้น พอหัวใจทำงานหนักมันก็จะยิ่งเหนื่อยง่ายขึ้น แล้วก็จะยิ่งเพลียมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าร่างกายสูญเสียน้ำมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเป็นลมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราออกกำลังกายแล้วเหงื่อไม่ได้ออกเยอะไม่ได้แปลว่าไม่ดีเลยค่ะ จะดีไปสักกว่าด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่เหนื่อยเหมือนเดิม จะไม่เพลียเหมือนเดิม และจะออกได้มากกว่าเดิมด้วยค่ะ